เดี๋ยวหลวงพี่ถีบให้
นี่ไม่ใช่หมูธรรมดานะครับเนี่ย
มันคือหมูอะไรเนี่ย
นี่เป็นหมูลมเบ่งนะครับ
หมูเทอร์โมมิเตอร์
ใช่ครับ
เอาไปวัดใครแล้วก็มีลมเบ่ง
เห็นว่าเป็นงานแต่งก็ต้องเช็คเจ้าเจ้าเจ้าใดได้นะครับ
เออเช็คเจ้าดาวเจ้าใจได้
ได้ ถูกต้องครับผม
แล้วเช็คยังไงลูก
โอ้นี่เช็คเช็คผู้หญิงได้ได้เลยครับเนี่ย
เช็คเช็คผู้หญิง
ได้ครับ
ถ้าเกิดยังแบบว่าเฟี้ยวๆอยู่ก็
เฟี้ยวๆอยู่ก็ดังแรงหน่อยครับผม
โอ้โหไหนลองลองจี้ลองจี้ดิ
ไอ้น้องจุดเตี๋ยวเงิน
คน คนไหนครับ
น้องสีเงินน่ะ
เจ๊เจ๊คนนี้เหรอครับ
เออเราเรา
จ้า
จ้า
จู้ดิเราจู้
นี่ได้ได้ครับ
เออลองลองลองเช็คลมเบ่งดิ โอ้
แสดงว่ายังไม่ไม่มีลูกครับผม
โอ้
ลมเบ่งใช้ใช้ได้ครับ
แม่งกลัวพังแล้ว
ไหนครับ
น่ะตัวสีน้ำเงินนะกลัวหมูมึงพังแล้วแหละ
ไม่พังครับนี่นี่แสดงว่ายังโสดอยู่เลยครับเนี่ย
ไอ้ลูกแม่งสนชิบหายเหรอ
ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงครับใช่
อ๋อไปแล้วแล้วของคนแดงชุดแดงชุดแดง
ออกเจ๊ทุกแดงเนี่ยเหรอครับฟูฟู
เออฟูฟู
เจ๊มีผัวมากี่คนแล้ว
เออ มีความรักหรือยัง
เขาเขินแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ยอย่าเขินดิครับนี่เขินหรือนับนิ้วครับเนี่ย
โอ้ยนับ โอ้จะยุคนอื่นด้วย
วันนี้เจ๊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 คนนี้ครับ
โอ้ย เริ่มแผ่วแล้วเว้ย
โอ้โหได้แค่นี้เลยครับสภาพนี้ครับผม
อ่ะ
ใช้เขาสภาพด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เนี่ยเจ๊ชุดสีขาวอ่ะ
นี่
อ๋อ
ผู้ชายก็วัดได้เหรอ
เจ๊พ่อมึงอะสิกูต้อง
เอ๊ะเจ้าภาพสีขาว
จะบ้านเลยเหรออ๋อได้ได้
ลิเกลิเก ทำไมมันมีสองคู่
สะดุดลิศลิศสีดวงครับ
อันนี้
แผ่วมากเลย
อันนี้เจ้าภาพ
อ๋อเจ้าภาพจงเจริญครับผม
อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นท่านลุงคนสุดท้ายอ่ะ นั่นแหละลุงคนคนนั้นอ่ะ
โอ้โห
หน้าเก่ามากเลย
รูปร่างคล้ายๆหมาในนะครับเนี่ย
เอ้ย ลูกล่างเอ้ยอาชาใน
ไหนลองไปจู้ลุงกันหน่อยเนี่ย
ร้องเพลงอะไรครับผม เอาน้าคนนี้เหรอ
เออเป็นน้าคนนั้นน่ะ
ไอโมเขาก็ลุ้นกันบีบสักทีสิ
บีบแล้วครับ
บีบหน่อยเถอะ
เอาบีบเลย
บีบใหม่
บีบแล้วครับ
ทำไมไม่มีเสียง
โอ้โหรุ่นนี้ไม่น่าจะสะดุดอะไรแล้วครับ
ไอ้บ้าอย่างน้อยก็ต้องโดนสิวบ้างแหละ
ลุกสภาพอย่างนี้สิวไม่กล้าขึ้นครับครับเนี่ย
อ่ะคุณโยม
อ่ะ เชิญเจ้าภาพ
อาราธนาอะไรจ๊ะ
เจอเจอเลยครับผม
อาราธนาเลยกันนะครับ นะโม
ครับ มาครับ
ไอ้โมผายไม่ได้เรียกมึง
โอ้เรียกตะลั่นเลยบอกไม่ได้เรียกไงครับเนี่ย
ออกแล้ว
อะไรนะครับ
ออกแล้ว
เข้ามายังไม่ถึงปีจะรีบลาออกไปไหนเลยครับผม
ไข่มึงออกแล้ว
ลาตะเวนครับ
ไม่จะตาม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แหมเสียงดีจังนะอีดอ
เอ้ย
ติน ตกดีที่ตกดีครับผม
ไอ้จิน
มาอยู่มาอยู่ สูงทางมายางไม้หักขวางทางตีหัวพระ มาอยู่มาอยู่ สูงทางมาเอง พระมาเองเขาเรียก ว่าพระตากา
ยังไม่ได้แดกของมันเลย
ต่อไปนี้จะเป็นการอาราธนาพระปริตเพื่อแสดงให้เราคณะสงฆ์นั้นรับรู้ว่าฆราวาสพร้อมที่จะรับศีลแล้ว
เชิญจ้ะ
หิปฏิปฏิภายาสัพพสัพปติสิติยาสัพพวินาศยาปริตังภูรมังคลัง หิปฏิปฏิภายาสัพพสัพปติสิติยาสัพพวินาศยาปริตังภูธมังคลัง หิปฏิปฏิภายาสัพพสัพปติสิติยาสัพพวินาศยาปริตังภูธมังค ลัง
ยอมยอมพอจะจ้ะไม่ต้องแล้ว
ทำไมอะทำไมครับ
พระตกใจหีอ่ะ หยาบคายอ่ะ
ไม่หยาบครับผม
หีหยาบ
ไม่หยาบครับ
ทำไมถึงไม่หยาบอ่ะ
วิโปคะเลยังมีเลยครับผม
ภาษาบาลี
ภาษาบาลีครับ
เจอหลวงพี่จังเกิน
จังไหนอะ
จังไหล จังไหนวะ มาไวแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต ตัสสะสามหนนั้น ปานาปานูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
อาทินนาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปถึงบองถึงบอง
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
อทินนาห้ามไม่ให้มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตำร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
แต่ก่อนนี่เคยเป็นกล้วยไม้ไผ่ คนมาเด็ดไม่เหลือหรอ พอได้ชมและพอตาย เด็ดทีทิ้งทีแตกกิ่งแตกใบเออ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 สมใจจัง เมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮสลามานาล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 าตามตำรับเรียนรู้ไหวครูก่อนขอยกรขึ้นมาลงคงเกษาน้องคำนับกับครูที่บูชา
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย กลับบ้านไปแล้วไป
ลงไปทำไม โอ้โหเอาแล้ว
โอ้ยาวเลย
เป็นรางวัล
อะไรนะ
อย่าส่องไฟเดี๋ยวคนตกใจหน้าเขา อ่ะโดนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับอ๋อรางวัลมาให้
น้องเจนน้องเจนดูพี่ชอนด้วย
โอ้โห
ว้าว
ให้อาหารได้แต่ห้ามแตะตัวนะพี่
เอาละ พี่ครับเตรียมรับพร
โอ้โห อุ้ยเสน่ห์แรง
พี่และจูบมือซ้ายด้วย
ทำไม
รู้ไหมนะขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อุ้ยหอมโอ้โห โอ้โห
โอ้เขาชอบเขาชอบ
อยากรู้จังใจพี่เขาทำด้วยอะไร มันน่าจะคิดถึงปู่
ความชื่นชอบความชื่นชอบ ทำไมเรา
โอ้ยจะเสียงแห้ง
แล้วพี่ชุดแดงก็เหมือนพระจริงๆนะ
คารวะคารวะ
หรือพี่เจนเดินไหวไหมเนี่ย
หน้าเริ่มเบี้ยวแล้วหลวงพี่
ไม่ฉี่มันเหรอ
อ่ะเขาตั้งใจมาดูเออ เขาคิดถึงก็เลยนั่งดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหใส่คิ้ว
แหวนเข้าไม่ได้
แค่ปลายเล็บ
โอ้
เออแต่ กับแม่ก็หน่อยเออขอบคุณค่ะ
เออใส่ด้วย
แม่แล้วยิ้มหวานนะฟันหรือเล็บตีน
ก็
พี่ชอนนะ
เออจอย
ดู ขึ้นได้ป่ะหนูพี่
โอ้ยเดี๋ยวก็จานหัก
อ่ะขึ้นมา
ขึ้นตรงนี้
ไอ้ตรงกลางตรงกลางพี่เจน
หลวงพี่เจนหน้าหน้าเบี้ยวไปแถบแล้ว
อ่า ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เออดึงดึงดึง
ซุบซิบอะไรกันเหรอ
ดึงดึงดึง ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
พี่หน้าเบี้ยวลูกพี่
โอ้ไม่รอไม่ด้วย ของอาหารทั้ง
อ่ะดึงดึง ดึง
ไปดึงนิ้วแล้ว
ขอโทษครับขอโทษคุณแม่ครับ
เออก็ขึ้นได้ต้องให้เอาตีนยันทำไม เออ ไอ้ดึงหน้า
หลวงพี่หลวงพี่เชิญครับ
เอานั่งนะ เอาเอาเอา เชิญหลวงพี่ เสร็จยัง
อืม
สักเค
อะไรวะโอเค
ชุมนุมเทวดา
ประชุมเทวดา
ชุมนุม ไม่ใช่พนักงานบริษัทไม่ต้องประชุม
ไม่ได้
อะไร
ไปหลวงตาเลย ไปหลวงตา
ตื่นเช้าจริงนะ
ใช่ ตา
หลวงตา
ไงเจ้า
ชื่อยอด
อาจารย์ จะเจอไหม
ชุมนุมเทวดา
ở trong nung treo đà อาจารย์ chào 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 mời chào mời trung nung โอ้เราเรามาจมนม จำภูมิใจรักน้ำมันน้ำมัน เทวดา
เอากูมาแล้ว
หลวงตาเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตาหลวงตา
ชนอะไรกูไหม
หลวงตาไปแล้ว
โอ้ยเดียว
อย่านึกว่าบวชก่อนแล้วเก่งกว่ากูนะ
จ่าที่จ่า
หลวงพี่ ใจเย็นๆครับผมเรื่องแค่นี้ไม่น่าจะสามัคคีกันเลยนะครับ
ไม่ อืมเรื่องแค่นี้ไม่น่าไม่น่าจะทะเลาะกันเลย
ใช่ใช่ครับ
จอเนี่ยตั้งใจ
ฮะ
จ่าอะไร
ฮะ
จ่าอะไร
อะไรวะ
เมื่อไหร่มึงจะเข้าใจกู
มันต้องพูดให้รู้
เหลือเวลาสิบนาทีตีสอง
นาฬิกาบอกแล้ว
อาเตรียมรับพรนะคุณโยม หักกิ่งโพ
แฮ
เอามาทำพาย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ใคร เสียงใคร แล้วตาลปัดปิดเดินเลยไม่รู้ว่าใครเลยคันนี้ ลองดิ
จะลงโทษไอ้เจมส์จะเป็นจะจ่าย
นานา ช่วยเก็บฟันผมทีครับ โอ้ย
เอาใหม่นั่งให้ดี
จ้องอ่ะ
หักกิ่งโพ เอามาทำพลอย เสียวก็หาย เอาไม่เยยเข้ามาแทน หักกิ่งพวง เอามาทำพลอย สิวก็หาย เอาไม่เยยเข้ามาแทน อายุวันโนสุขังพระรัง
ช่วงนี้
เฮ้ยหลวงพี่
เวลาทำการแสดง